มาแล้วครับรถ10 ล้อ ทีมงานช.โชคดีชนะกิจ ทีมงานของเสี่ยชัย ข้างโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ครับ ตักดินใส่นิ่มๆครับเสี่ยหนุ่มคนขับแบ็คโฮเจ้าของรถ ขับเองครับโกเบส K200 ปล่อยตัวแล้วครับส่งสัญญาณแต่ เคลื่อนตัวออกไปครับนิ่มๆ งานขุดบ่อ ซึ่งมีระดับความลึกถึง 13 เมตรจากระดับพื้นดินเดิม ถ้ารวมหลังคันก็ 16 เมตรครับหลังคันเนี่ยเพิ่มมา 3 เมตร วิ่งขึ้นบ่อไปแล้วครับ ทางสะดวกสบายครับ วิ่งกันมันเลย ดินเนี่ยไปเทลานจอด รถบรรทุกอ้อยนะหน้าโรงงาน ส่วนบ่อนี่อยู่หลังโรงงาน ไม่ไกลนะครับกิโลหนึ่ง เดินหาไม้จิ้มฟันแล้วครับเสี่ยหนุ่ม ชื่อหน้ารถนอพันนิพา จิ้มฟันแล้ว ดินเหนียวครับติดปุกกี เป็นบรรยากาศที่บ่อดิน นะครับ ส่วนอยู่ใกล้ผมตรงนี้ครับก็จะเป็นฝั่งของพี่ต้นครับ SM ครับ ฝั่งนี้ยืนบนท่อนไม้นะ ใช้ไม้ในการ รับน้ำหนักตัวครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับ เสี่ยงต่อการติดโลมเพราะมันเคยมีมาแล้วครับพี่ต้น หลุมข้างหน้านั่นแหละครับ ว่าแล้วก็หิ้วไม้ไปลอง จัดระเบียบดีๆ เดินขึ้นไป ระบบการทำงานของทีมงานนะครับ ค่อนข้างรอบคอบรัดกุม แต่วันนั้นเนี่ยพลาดนิดเดียวครับพี่ต้นเนี่ย ปกติก็เดินบนไม้แหละ แต่ว่าวันนั้นเนี่ย จิ้มดูแล้วว่าดินแข็งอยู่ก็เลย เดิน อ้อมไป ไปจมอยู่ข้างหน้านั่นแหละครับ ปฏิบัติการกู้กลางสายฝนเลย จมอยู่ที่บ่อดินของตัวเอง นะ ดินสมองครับในชั้น 1-2 เมตรแรกจะเป็นดินสมองเลย แล้วหลังจากนั้นครับก็จะ ค่อยเป็นชั้นดินแข็งลงไปเรื่อยๆวันนั้นเนี่ยดึงกันไม่ขึ้นนะครับ กู้กันโดยการ ขุดเปิด นะครับเปิดหน้าดินเนี่ย ตอนนี้ดินแข็งนะข้างล่างเดินได้เลยแต่ว่าชั้นบนเนี่ย แรกๆนี่ ประมาทไม่ได้ครับจมอย่างเดียว ขุดเปิดไปนะครับ เปิดไปเป็นระยะทางประมาณ20 เมตรเปิดเป็นคลองน้ำเลยไปหา แล้วก็สามารถออกจากจุดที่ติดหลุมได้สบายๆ คันที่2มาแล้วครับ รถ10 ล้อของทีมงาน ซูมเข้าไป คันนี้จะเป็นป๋าครับ ป๋าผู้อาวุโสสุดของทีมงานเป็นผู้ควบคุม วางนิ่มๆครับ เสี่ยหนุ่ม ฝั่งนู้นเสี่ยโชคนำทีมช่างนะครับเข้ามาตรวจเช็ครถ10 ล้ออีกคัน พี่คนขับบอกว่า คลัตช์นี่แข็งเหยียบไม่ลงเลยครับ ทีมงานเอาน้ำไปส่งครับ ชิวๆอยู่คนเดียวครับพี่ต้น ฝั่งของถนนหนทางนะครับ วิ่งสะดวกครับ เพราะว่าดินข้างล่างนั้นแข็ง สบายเลย รถนี่แทบจะไม่ได้เหยียบเลยครับ ออกจากบ่อกันชิวๆเลย แนวเขตของปากบ่อก็น่าจะอยู่ ที่ ประมาณ รถแมคโครยืนอยู่นี่แหละครับ แนวปากบ่อ ส่วนที่โยนออกไปเนี่ยโยนไปไว้ ขึ้นหลังคันครับ ก็จะเป็นหลังคันไปมีเบิร์มด้วย จุดที่โยนออกไปเนี่ยจะต้องขุดดินออกให้หมดนะครับบ่อมาถึงตรงนี้แหละ ปล่อยตัวแล้วครับฝั่งโน้น ออกจากบ่อนิ่มๆ วิ่งกันสบายครับ ช่วงแรกๆที่เห็นเปิดนะครับเปิดบ่อใหม่ๆเนี่ยเห็นดินสมองแล้วตกใจเลย รู้อนาคตว่ายังไงก็ต้องดุเดือดแน่นอน แต่พอตั้งลำได้นะครับดินข้างล่างเนี่ยแข็ง สบายๆกันเลยทีนี้ รถก็จะทำงานกันแบบชิวๆ ครับ พักกันไว้ก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกๆ ท่านไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับทีมงาน ช.โชคดีชนะกิจ เป็นกำลังใจครับ ทั้งสายนักขุด แล้วก็สายรถบรรทุก คอยติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับ ความคืบหน้า โหดมันฮา จะติดดาวได้ขนาดไหนสำหรับทีมงาน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ